คำอำลา ที่เธอเอ่ยออกมา ในคืนที่แสน หนาว นั้นยิ่งทำให้ฉันปวด ร้าว ขาดเธอไป ฉันควรอยู่ อย่างไร ในวันที่ฟ้า หม่น มอง เพราะหัวใจนั้นยัง รอ จนวันสุดท้าย ที่โหดร้ายจนเกิน ทนไหว รู้ว่ามันต้องผ่านไป และฉันก็ควรจะทำใจ จาก นี้ไป จะยังคง เหลือใคร วันที่เคยมี กับทุกช่วงเวลา ดีๆจนวันสุดท้าย ที่โหดร้ายจนเกิน ทนไหว รู้ว่ามันต้องผ่านไป และฉันก็ควรจะทำใจ เพราะในวันนี้คงไม่เหลือและไม่มีแม้จะรอ ได้แต่คอยคงต้องนอนไปด้วยน้ำตา ต่อ จากนี้ ไป จะ มี ใคร จนวันสุดท้าย ที่โหดร้ายจนเกิน ทนไว้ รู้ว่ามันต้องผ่านไป และฉันก็ควรจะทำใจ จนวันสุดท้าย ที่โหด ร้ายจนทนไม่ ไหว รู้ว่ามันต้องพ้นไป แต่ฉันก็ควรจะตายใจ สักที
เดี๋ยวครูจะถาม
เป็นไงบ้างวันนี้วันสุดท้ายของการสอบ
ก็มีความรู้สึก ดีใจที่ได้มาถึงวันนี้นะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายของการสอบก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของรุ่นพวกเรานะครับ120 รุ่นวีระสุตระสัตมา จบไปก็จะกลับมาเยี่ยมเยียนคณะคุณครู แล้วก็รุ่นน้องรุ่น 121 ปี ก็จะทำการสอบให้ดีที่สุด นะครับ
รู้สึกใจหายนิดนึงนะคะ ที่ คบกับเพื่อนกันมาตั้ง 3 ปีแล้วอยู่ดีก็ต้องมาจากกันวันนี้ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆอาจารย์แล้วก็โรงเรียนมากนะคะ ได้ให้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้มากมายกับพวกเราอะค่ะ
ก็
ยังเลย
รู้สึกเสียใจค่ะที่จะจากโรงเรียนนี้ไปแล้วก็จะทำ คะแนนสอบให้ดีครั้งสุดท้ายนี้แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนเบญจมามากค่ะที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจค่ะจบม.6 แล้วก็ยังไงก็จะกลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนี้อีกค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะได้เป็นลูกเบญจมา
ใจมากค่ะที่ได้มาอยู่ในบ้านเบนนะคะ ได้อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งเพื่อนที่ดีๆ แล้วก็ความรู้มากมายเลยนะคะ จากอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะ ดีใจมาก
วิววิวอยู่เบญจมามา6 ปีแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ณที่แห่งนี้อยู่ณบ้านเบญ มันแปลกๆความรู้สึกเหมือนว่าเราจะไม่ได้อยู่ที่แห่งนี้บ้านที่เคยอยู่มา6 ปีแล้ว
ค่ะก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันว่าถึงจะอยู่มาแค่3 ปีแต่ก็ คงจะตกใจมากถ้าเกิดเช้าวันไหนตื่นมาแล้วแบบไม่ได้เดินมาโรงเรียนอะไรเงี้ยก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงสังคมที่แบบจะได้อยู่กับเพื่อนอย่างสนุกสนานบ้าๆบอๆ
ค่ะก็ ใจหายมัน6 ปีแล้วที่อยู่มาก็ไม่รู้จะได้เจอเพื่อนครบอีกเมื่อไหร่ก็ใจหายก็รู้สึก แปลกๆอ่ะจะต้องไม่ได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้จบโรงเรียนนี้นะคะขอบคุณสถาบันแห่งนี้ที่ทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ
รักเบญจมา รักเบญจมา